สวัสดีครับพวกเรา GU NERR Channel ครับวันนี้พวกเราจะมาทำห้องซ้อมกลองให้ครับพอดีช่างอ้วนเขาว่าจะทำเป็นห้องซ้อมกลองไว้เล่นกันเองในบ้านนะครับทีเนี้ยเราจะมาลองทำผนังที่เป็นลาย loft โดยที่ใช้ใช้ loft ที่เป็น loft สำเร็จรูปใช่ป่ะเรียกงี้ถูกต้องป่ะ
ถูกต้อง
ยี่ห้อ iloft นะครับอันนี้ซื้อมาจากหกโปร สองพันกว่าบาทอะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เออ
สิบห้าโล
แล้วจะเป็นเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อปูนที่เขาผสมสำเร็จมาเราไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเราก็อ่านวิธีทำจากในกล่องที่เขาให้มาเนี่ย เนี่ยอ่านวิธีทำก็มีขั้นตอนการทำ พื้นหรือผนัง iloft ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำกัน อันนี้เป็นผนังเก่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
อันนี้เป็นผนังใหม่ที่เราทาซี่รองพื้นไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูเราเป็นการทำครั้งแรกอะเราไม่เคยทำมาก่อนจะดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไงเพื่อคนจะเอาแนวทางของเราไปทำตกแต่งห้องอะไรส่วนตัวอะไรเล็กๆอะไรเงี้ยนะสามารถทำเองได้เลยไม่ต้องจ้างช่างอะไรประมาณเนี้ยโอเคเราลองทำกันดีกว่า
วันนี้เราจะทำข้างบนฟ้าก่อน
อ่ะ ฟ้าฟ้าเราก็จะทำเป็นแบบนี้เลยใช่ป่ะไม่ทาซี่ใช่ป่ะ
อืม ทาซี่เหรอ
ก็เป็นล็อกเลยใช่ป่ะไม่ทาซี่อ่ะเราก็ทารองพื้นไปแล้วแหละมาซ่องสมัครก่อนในเรื่องเราจะลองมาทำด้วยตัวเองเขาบอกว่ามันใน
อืม
YouTube บอกผู้หญิงยังทำได้เลยในเรื่องเราลองมาทำกันดีกว่ามันจะออกเป็นยังไงโอเคครับ
เอ๊
ขั้นตอนแรกเราต้องฉีกเปิดทุ่งก่อนเข้าจะเป็นเหมือนหนามปูนนะใช่ป่ะ
อืม
เหมือนเข้าผสมมาแล้วอะแล้วเราก็แค่แค่เอามาเทใส่ภาชนะได้เลย เราก็เปิดทุ่งก่อน ลองลองเปิดทุ่งนี่เป็นการทำครั้งแรกของเรา ไม่รู้จะออกมามุ่งหรือเปล่าคือว่าเราไป เรามีความคิดว่าจะทำเป็นห้องห้องพักผ่อนใช่ไหมแต่ห้องซ้อมกลองหุ้ยเนื้อปูนมันก็เป็นเหมือนเนื้อปูนเหนียวๆอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยเยอะว่ะ เคลียร์ตรงนี้ให้หมดว่ะ
แต่คิดว่าเราเปิดแล้วน่าจะต้องใช้ให้หมดเราคงจะต้องทำให้หมดในวันนี้
โอ้โหเอาไงคูดให้มันออกมาให้หมดอ่ะ
กูเห็นเขาก็รีดอย่างนั้นใน YouTube เราก็ศึกษาวิธีใน YouTube มา น้อยๆใช่ป่ะแล้วเราก็จะมาลองทำกันดู มันก็สวยดีอะที่เขาทำใน YouTube อะแต่เราทำไม่รู้จะสวยเหมือนเขาหรือเปล่าไม่เป็นไรลองดูเพราะว่าช่างอ้วนเขาออกทุนในการวิจัยครั้งนี้ครับ ไม่รู้มันจะออกหมดหรือเปล่า
ถ้าเอาไม่หมดมันเดี๋ยวก็ค่อย
เอาเกียง
อืม
รู้เนาะ
เปิดทุ่งแล้วก็เกียงป้าเหรอ
เขาบอกว่ามันได้มาซ้ำกิโลมันทุ่งละกิโล
ไม่ทุ่งเหรอฮะโหล
ทุ่งละห้าโลเลยเหรอ
อืม
นี่เกียงเขาให้มาด้วยนะเนี่ย
อ่า ใช่ ในทุ่งก็จะมีเกียงน้ำยาเคลือบ
คือเขาให้มาครบเลยอะทำนี้เสร็จทุกวิธีขั้นตอนเลยอะ
ทุ่งน้ำยาเคลือบกระดาษทราย น้ำยาเคลือบ
เฮ้ยแล้วเราต้องใส่ถุงมือถุงมืออะไรอย่างเงี้ยหรอวะ
เอางี้เลย
เหรออ่ะได้ละ เอาอะไรมาลองให้ดิ มันก็เหมือนเนื้อปูนนะ
อ่ะ
จากที่เปื้อนมืออะ
จัดโชว์หน่อยดิ
แล้วเขาบอกว่าอะไรเตรียมผนังให้สะอาดใช่ปะแต่ก็ป้ายได้เลย
ลองก่อนเลย
ใส่เกียงแล้วก็ป้ายได้ ปลายเป็นแบบว่า ให้มันทั่วๆเฮ้ย
เฮ้ยง่ายป่ะ
ง่าย
เออ
ได้นะ
ได้เยอะ
ขั้นตอนที่หนึ่งเขาจะทาแบบเนี้ยให้มันทั่วๆหนึ่งล็อก จะเอาเอาหน้าหรือเอาบางก็แล้วแต่เราเลย
เฮ้ยมันง่ายป่ะง่ายแบบ
ง่าย
ปาดสบายเลย
อืม เฮ้ยพอละมึงไปเอามีดมาให้เขา
โอเคงั้นเดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่า มา เยอะในขณะที่เราเอายกเราจะเริ่มนั่งหนีกันต่อเลยดีกว่า
ปูนมันเลือก
อ่าได้ไม่ต้องรอปูปูมันแห้ง
พอดี จะไปฝั่งนี้
อืม
ไม่ทันนี่ทำไง
ไม่ทันที่อ่ะรอโอเค โอเคครับอันนี้คือผนังที่เราฉาบรอบแรกเสร็จแล้วแล้วก็มันต้องทิ้งไว้หกสิบนาทีถึงจะฉาบรอบสองได้เราจะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเราเปิดปูนมาแล้วใช้ไม่หมดเราต้องต่อผนังนี้อีกเดี๋ยวจะยาวไปได้เราเอาวันว่างๆดีกว่าโอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ